สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูซุปไข่ใส่เห็ดและเต้าหู้มาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณหั่นเห็ดเป็นชิ้นบางๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อหั่นเห็ดเสร็จแล้วให้นำเห็ดใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณนำต้นหอมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อหั่นต้นหอมเสร็จแล้วให้นำใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้นำเต้าหู้มาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อหั่นเต้าหู้เสร็จแล้วให้นำเต้าหู้ใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ ต่อมาให้คุณตอกไข่2ฟองใส่ถ้วย ใส่เกลือทะเลตามลงไปค่ะ ใส่พริกไทยป่น หลังจากนั้นให้คุณใช้ส้อมตีๆส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อตีไข่เสร็จแล้วให้คุณพักไว้ค่ะ และหันมาเตรียมในส่วนผสมของแป้ง ให้คุณนำแป้งข้าวโพดใส่ถ้วย ใส่น้ำตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ช้อนหรือตะกร้อมือคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน ในขั้นตอนต่อมาให้คุณนำน้ำใส่หม้อ ใส่ซุปไก่ตามลงไปค่ะ ให้คุณยกหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟ และรอให้หม้อน้ำเดือด เมื่อน้ำซุปเดือดแล้วให้คุณใส่เห็ดตามลงไปค่ะ ให้คุณรอให้หม้อน้ำเดือดอีกครั้ง และให้คุณต้มเห็ดนานประมาณ 5 นาทีค่ะ หลังจาก 5 นาทีแล้วให้คุณใส่เกลือทะเลตามลงไปค่ะ ใส่พริกไทยป่น ใส่ขิงป่น ใส่ส่วนผสมแป้งข้าวโพด ในขั้นตอนต่อมาให้คุณเทส่วนผสมไข่ใส่ตามลงไปค่ะ แต่ในอีกมือหนึ่งให้คุณใช้ทัพพีคนๆส่วนผสมไปด้วย ต่อมาให้คุณใส่เต้าหู้ค่ะ และให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคุณคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วให้ใส่น้ำมันงาตามลงไปค่ะ โรยหน้าซุปด้วยต้นหอม และให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งอย่างเบามือค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ